ทีนี้เราพาคุณผู้ชมไปดูเกี่ยวกับเรื่องของการประหยัดไฟเชื่อหรือเปล่าว่าบ้านหลังหนึ่งเนี่ยปกตินะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมอยู่บ้านเองเนี่ยก็ใช้ไฟค่อนข้างมากอยู่แล้วนะคะแต่ว่าการก่อสร้างเอ่ยนะคะหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือแม้แต่นวัตกรรมต่างๆก็อาจจะช่วยในแง่ของการลดการใช้พลังงานด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือลดการปล่อยคาร์บอนได้อีกด้วยค่ะล่าสุดนะคะทางด้านของคุณประเสริฐศักดิ์เชิงชวนนท์รองผู้ว่าการยุทธศาสตร์ซึ่งเป็นผู้แทนการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะหรือว่าทางกฟผ.นะคะได้ออกมาเปิดเผยนะคะบอกว่าตั้งแต่ปี 2560 เนี่ยมีบ้านสร้างเสร็จภายใต้โครงการที่ชื่อว่าโครงการบ้านเบอร์ 5 ค่ะสร้างเสร็จแล้วเนี่ยนะคะถึง 5,400 หลังแล้วก็ช่วยลดค่าไฟไปได้ 44 ล้านบาทต่อปีแล้วก็ยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้กับคนที่เป็นเจ้าของเนี่ยนะคะได้กว่า 40% รวมถึงลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนลงได้ 5,300 ตันต่อปีด้วยค่ะโครงการบ้านเบอร์ 5 คืออะไร เขาก็จะมีหลักเกณฑ์นะคะในการออกแบบ การเลือกใช้วัสดุก่อสร้าง การเลือกใช้อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพสูงนะคะ แล้วก็มีนวัตกรรมการบริหารจัดการพลังงานตามแผนอนุรักษ์พลังงานของประเทศค่ะ โดยเรื่องนี้คุณวิทยาแสนภักดีรองกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธส.ก็เสริมนะคะ บอกว่าโครงการบ้านอยู่เย็นเป็นสุขของธนาคารในปี 2565 เนี่ยก็มียอดอนุมัติสินเชื่อไปประมาณ 13,000 ล้านบาทแนวโน้มก็สูงขึ้นต่อเนื่องนะคะแล้วก็ทางทั้งกฟผ.เองธอส.เองก็มีเป้าหมายจะผลักดันให้เกิดการสร้างบ้านประหยัดพลังงานภายใต้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างปี 2566 ถึง 2568 จำนวน 5,000 หลังนะคะซึ่งก็สามารถลดการใช้พลังงานของประเทศได้ประมาณ 32 ล้าน5แสนหน่วยต่อปีหรือว่าใช้พลังงานลดลงไปเนี่ยประหยัดไป 130 ล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวค่ะรวมถึงจะมีการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยนะคะประมาณ 14,600 ตันต่อปีและยังสร้างการมีส่วนร่วมให้กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในภาคส่วนต่างๆลดก๊าซเรือนกระจกได้ตามทิศทางการพัฒนาประเทศมุ่งสู่การเป็นสังคมคาร์บอนต่ำอย่างเป็นรูปธรรมด้วยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ